สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 11 เดือน 8 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้น้องแอดลงใกล้เวลาแล้วนะคะ ก็เป็นชุดสายด่วนนะคะ ก็กราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งเลิกงานเพิ่งมาถึงนะคะพี่ๆเนาะก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าลงช้านะคะ ท่านใดทันก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้แนวทางวันนี้มานะคะ งวดที่แล้วนะคะ พี่ๆก็สรุปผลงวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้เด่นที่ 4 แล้วก็ 1 แล้วก็ 0 วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 4 นะคะ 4 ไม่มานะคะ พี่ๆงวดที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ มาหลัก 1 นะคะ 0 ก็ไม่มาเนาะ 1 นี่มาเด้งๆเลยนะคะ พี่ๆเนาะงวดที่แล้วนะคะน้องแอดให้นะคะผลที่ออก 71 31 แล้วก็ 16 นะคะ6 1 นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะพี่ๆเนาะทั้งชุด 6 ตัวแล้วก็ชุด 4 ตัวนะคะ ท่านใดนำ1ไปรูดไปวิ่งนะคะ ก็ยินดีด้วย แนวทางที่เข้านะคะ ในงวดที่แล้วเข้า 31 นะคะ 31 นี่มาในเลขล่างนะคะพี่ๆเลขล่างชุด 4 ตัวนะคะ ก็เข้าตัวกันไปนะคะน้องเอสให้อยู่ในชุดกันนะคะ มาตรงๆด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ท่านใดนำตัวกันไปเป็นแนวทาง แล้วก็ชุดเน้นนะคะ มาเข้า 61 นะคะพี่ๆ61 ไม่มาในตัวกลับนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ชุดเน้นเข้าไปใน 61 นะคะ สรุปแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าชุดกัน 31 นะคะ เลขล่าง แล้วก็เข้าชุดตัวเน้น 61 นะคะ มาในเลขบนนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่นำไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ วันนี้ให้เด่นไปที่ 1 แล้วก็ 4 แล้วก็ 7 นะคะ พี่ๆท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ วันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดนะคะ พี่ๆวิ่งรูดที่ 4 นะคะ ท่านใดชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ เน้นไปที่ 41 47 40 45 นะคะ แล้วก็ 72 72 3 38 นะคะพี่ๆ 38 ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆตัวนี้ไม่ใช่นะคะน้องเอสกราบขออภัยนะคะ แก้เป็น 78 นะคะ ตัวกันนะคะกันไปที่ 34 37 แล้วก็ 50 นะคะพี่ๆตัวกันเนาะ ตัวเน้นนะคะมี 41 47 40 45 72 78 นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้น้องเอสให้ไปที่ 147 นะคะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ